อีกห้านาทีผู้จัดการจะเรียกเข้าสัมภาษณ์นะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
เฮ้ยเธอ เรายืมปากกาหน่อยได้ไหมอ่ะพอดีเราติดธุระมาช้าแล้วก็ลืมปากกาด้วยเราถ้าเราไม่ได้เซ็นชื่อเราก็ไม่ได้สัมภาษณ์แล้วนะวันนี้ ยืมของเธอก่อนได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ ทำไมคุณไม่มีความรับผิดชอบขนาดนี้คะ คุณมาสมัครงานคุณก็น่าจะรู้นะคะว่าควรจะเตรียมอะไรมาบ้าง ถ้าคุณจะยืมจริงๆ พังแล้วอะค่ะ
งั้นไม่เป็นไรครับยืมของเธอได้ไหม
ไม่ดี ก็เดี๋ยวเราจะต้องเข้าสัมภาษณ์แล้วนะ
ไม่เป็นไรให้เขายืมแป๊บเดียวเอง
งั้นก็ตามใจเธอ
นี่คุณยืมของฉันก่อนก็ได้
ทำไมเธอไม่เข้าไปกับเขาเลยอ่ะ
คุณก็ยังไม่ได้เข้าไปนี่คะ
อ๋อ
อ่ะ
ครับ ขอบคุณครับ เราเข้าไปด้วยกันเลยนะ
ค่ะ
เชิญค่ะผู้จัดการ
เลขาขอเอาเอกสารของทั้งสองคนมาให้หน่อยครับ คนที่มาสมัครวันนี้ก็มีคุณออนจิราแล้วก็คุณอนันทิตานะครับ บริษัทผมนะครับเป็นบริษัทที่ใหญ่โตนะครับผมสามารถรับทั้งสองคนเข้ามาทำงานได้สบายมากเลยครับแต่ว่าจากการที่ผม แบบลองใจทั้งสองคนดูนะครับเลย รู้นะครับว่าใคร ที่คู่ควรกับตำแหน่งนี้นะครับผมจึงจะเรียกจะจะเลือกให้คนเดียวนะครับที่จะเข้ามาทำงานในบริษัทของผม ผมจึงเลือกคุณออจิรานะครับยินดีด้วยครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เพราะว่าคุณนะครับไม่มีสิทธิ์เพราะว่าคุณไม่มีน้ำใจที่ดีต่อเพื่อนมนุษย์นะครับ
ผู้จัดการคะดิฉันขอให้ผู้จัดการพิจารณาอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ ดิฉันมีประสบการณ์ทำงานมากกว่าสองปี ดิฉันผิดพลาดตรงนี้ก็จริง แต่ของแบบนี้มันสามารถปรับปรุงกันได้ค่ะ
ผมตัดสินใจดีแล้วครับว่าผม จะไม่เลือกคุณทำงานในบริษัทของผม เชิญคุณออกไปได้เลยครับ
ฉันไม่ง้อคุณก็ได้ค่ะ
ส่วนคุณนะครับ ผมรับคุณเข้าทำงานนะครับ เพราะว่าคุณมีน้ำใจที่ดีต่อคนอื่นนะครับ คุณก็สมควรที่จะได้รับตำแหน่งนี้นะครับ พรุ่งนี้คุณเริ่มทำงานได้เลยนะครับ ขอให้คุณตั้งใจทำงานนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ เชิญนะครับ
ฉันไม่ง้อคุณหรอก
อีกห้านาทีผู้จัดการจะเรียกเข้าสัมภาษณ์นะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
เฮ้ยเธอ เรายืมปากกาหน่อยได้ไหมอ่ะ พอดีเราติดธุระมา